สรุปผลการแข่งขันนะคะศึกมวยไทยพลังใหม่ วันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาสรุปผลการแข่งขันของศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ อ่ะเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยนะคะพี่ๆคะคู่แรกนำรายการนะคะ วันพิชิตพุทธประชาชื่นนะคะ เจอกับทางด้านพิชัยลูกบ้านใหม่นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนคะเจ้าตัวนี้นะคะ น้องออกชอบไปทางด้านวันพิชิตนะคะ ทุกคนคะก็สรุปกันไปตามกันเลยนะคะ วันพิชิตนะคะ แพ้น็อกยก3นะคะ ของเจ้าพิชัยลูกบ้านใหม่นะคะ ทุกคนคะอ่ะมาต่อกันที่คู่2เลยนะคะ คู่2นะคะ ไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะคะ เจอกับทางด้านเจ้าพญาไฟพุ่มพวงม่วงนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ น้องออกชอบไปทางด้านเจ้าพญาไฟนะคะ ก็ได้1ตัวเน้นๆนะคะ ก็ทางด้านเจ้าไม้แหลมนะคะ แพ้คะแนนของเจ้าพญาไฟไปนะคะ อ่ะคู่ที่3นะคะ เสือขาวสอนฤมลนะคะ ได้แพ้คะแนนของเพชรพญาไทเพชรอิสระไปนะคะ คู่ที่4นะคะ ก็สุรชัยสอสมหมายนะคะ เดิมทีนะคะ ก็จะเป็นเจ้าคอปเตอร์นะคะ เจอกับเจ้าคอปเตอร์นะคะ ก็ได้เปลี่ยนตัวมาเป็น สันเพชรสอสละชีพนะคะ ก็ทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะคะ ก็ได้แพ้คะแนนของเจ้าสันเพชรสอสละชีพไปนะคะอ่ะ มาต่อคู่ที่ 5 ของรายการเลยนะคะพี่ๆคะคู่ที่ 5 ของรายการนะคะ เกียรติศักดิ์พยัคฆ์ภูธรนะคะ ชนะคะแนนของวันพิชิตสอมนพิชิตนะคะ ทุกคนคะก็ดูเดือดกันเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ก็ตอนแรกนะคะ น้ำเงินออกนำไปก่อนนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ได้ไปแพ้คะแนนของฝั่งแดงนะคะ เกียรติศักดิ์ไปเนาะ มาต่อคู่ต่อไปนะคะพี่ๆคะคู่ต่อไปนะคะขุนเดชตอแย้มสวนนะคะ ก็เจอกับทางด้านพรพิชัยการูด้าไฟขับนะคะ ก็สำหรับคู่นี้นะคะ ก็ฝั่งแดงนะคะ เจ้าขุนเดชต่อแย้มสวนนะคะ ก็ได้ชนะคะแนนของทางด้านพรพิชัยไปนะคะ ก็ถือว่าดูเดือดกันเหมือนกันนะคะสำหรับคู่นี้นะคะอ่ะ มาต่อคู่รองของรายการเลยนะคะ คู่รองช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เจ้าโดโดกอศักดิ์ไพรินนะคะ เจอกับทางด้านยอดปราบศึกสอนนินไทยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ดูเดือดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่า เสมอกันไปนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ก็ดูเดือดกันเลยนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะมาดูกันที่คู่เอกของรายการเลยนะคะ คู่เอกของรายการนะคะปะทะกันในพิกัดน้ำหนักอยู่ที่ 128 ปอนด์นะคะ ฝั่งแดงนะคะ เพชรเอกชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะคะ เจอกับทางด้านชัดเพชรสอพูลสวัสดิ์นะคะ ก็ทางด้านเพชรเอกชัยนะคะฝั่งแดงนะคะ ก็ได้ชนะน็อกยก 3 ไปนะคะ ก็เกมจบรวดเร็วทันใจเลยนะคะ ทุกคนคะเพชรเอกชัยนะคะชนะน็อกยก 3 ของฉัตรเพชรสอพูลสวัสดิ์ไปนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นสรุปผลของศึกมวยไทยพลังใหม่วันที่ 13 ธันวาคม 2566 นะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามผู้สาวบ้ามวยไว้ด้วยนะคะ พี่ๆคะก็พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ เข้ากลุ่ม VIP นะคะ รับฟังมวยหูนะคะ รับทีเด็ดเด็ดเด็ดกันในกลุ่มได้เลยนะคะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ทุกคนคะเข้ากลุ่มส่งราคาฟรีนะคะ สมัครครั้งเดียวนะคะ ฟังมวยหูได้ตลอดชีพเลยนะคะ พี่ๆคะไม่ต้องเติมนะคะ ทุกคนคะไม่ต้องเติมรายเดือนไม่ต้องเติมรายวันนะคะ พี่ๆคะก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ เข้าร่วมกลุ่มส่งราคากันยกตัวยกกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ออกตัวบังทุนกันได้ทันท่วงทีเลยนะคะ พี่ๆคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากครอบครัวมวย747ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆคะก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ